พระเอกเอาอะไรมาให้เนี่ย
รอ
พระเอกเอาอะไรมาให้เนี่ยคนหล่อ
แบ่งกันแบ่งกันแบ่งกัน
เอาจะหยิบก่อนหยิบไงวะ
เพราะว่าพระเอกไม่ค่อยมี
ปั๊บนี่
นี่ครับ
เอาอันนี้
อ่าพี่แนทมา
เนี่ยพระเอกแนทเอา
พี่ทอยพี่โบฝากไว้แป๊บนึงเดี๋ยวคุยกับพี่แนทก่อน
ขนมมาให้
เอานี้อะไรไงเดี๋ยวนี้มันมากเลยเนี่ยตั้มกับพี่นุ่นมันมาก
เออ วันวันนี้ผมมีความรู้สึกว่าวันนี้ลิเกเล่นมันมาก
มัน
สนุกเลย
วันนี้ฟาดแล้วมองตรงว่าตอนที่ที่อุ้มไม่ขึ้นไม่ไม่ใช่การแสดงนะ
เนื้อเรื่อง
เรื่องจริง
อุ้มไม่ขึ้นจริงๆคือคือวันนี้ก็เหมือนแบบว่าเขาย่อตัวแล้วเขาปักปักตัวเองไว้กับดินเลยอะยกไม่
อืม
เก่ง
ขึ้นจริงๆ
เก่ง
สุดแรงนะคือยกไม่ขึ้นจริงหมดโหเก่งเก่งเก่งนุ่นเก่ง
สนุกสนุกกันเนี่ย
เอาไม่ขึ้นจริงๆวันนี้ยอม วันนี้ยอมเนชนกวันนี้วันนี้ยอมแพ้
เนี่ยแล้ววันนี้สนุกด้วย
วันนี้สนุกวันนี้สนุกครับขอบคุณทุกคนมากวันนี้ก็เป็นวันที่เหมือนเอ่อรวมศิลปินรับเชิญเนาะเอาลิเกจากทางพ่อสอนรักมาช่วยเพราะว่าศิลปินในบ้านบารมีอ่ะป่วยกันหลายคนเราก็เลยเอาศิลปินบ้านพ่อสอนรักมาช่วยแต่ก็คือมันก็เหมือนครอบครัวเดียวกันอ่ะ
อืม อืม
อ่า
เล่นมามันก็เคมีเดียวกันเ
อ่า
เคย
พราะว่าเราเหมือนทีมงานเดียวกัน
เคยไปช่วยบ้านนู้นมาแล้ว
อืม
ใช่แล้วเนี่ยก็ดึงเข้ามาบ้างแล้วเดี๋ยวอาจจะได้มาบ่อยๆเพราะว่าดูจาก
เราเคยไปช่วยมา อ่า
อืม
feedback ท่านผู้ชม
ดีมาก
เขาเผื่ออีกหน่อยก็อาจจะมีแบบว่า
เอฟซีชอบ
ตามมาเรื่อยๆ
เชิญมารับเชิญอีกอะไรเงี้ย
อ่า
อ้าว
อย่างเมื่อเย็นเนี่ยเห็นโพสต์รูปลงไปคนตื่นเต้นกันมากแล้วก็เห็นพี่กบเอ้ยอยากให้พี่แนทชวนพี่กบมาเล่นด้วยได้ขึ้นจริงๆด้วย
แล้วพี่กบเขา
อืมพี่
มายังไง
คือ
กบเซอร์ไพรส์นะ
พี่กบเซอร์ไพรส์ผมด้วย
เซอร์ไพรส์
อ่า
คือผมอะเห็นพี่พี่ออฟมาหลอกในเกมก็ไม่ได้แต่ผมเห็นพี่กบเขาเดินมาอย่างเงี้ยก็อ้าวพี่กบมาไงแล้วก็เลยไปปะหลอกเขาออกมา
อ่า
ขึ้นไปเล่น
ฉาก
อ่า
ออกฉากเรื่องขำ
ขำเลย ฮาเขาฮา
ผมก็เห็นเขาเมื่อตอนเย็นนี่แหละเลยไม่ได้ลงรูปแกพอเห็นปุ๊บ
อืม
ทำคลิปไปคนบอกเอาพี่แนทเอาพี่กบขึ้นหน่อย
อืม ใช่
เออยังเห็นเลย
ซึ่ง ผมชอบพี่กบเขาอยู่แล้วเป็นคนชอบพี่กบเล่นลิเกอยู่แล้วเล่น
อ่า
อืม
ลิเกขำเล่นลิเกขำเล่นคู่ใครก็ดีทุกที
เคมีเข้าเติ้ลด้วยเนาะ
ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เผื่อเขาออกอีก
งานมาก
เพราะพรุ่งนี้พี่ออฟยังอยู่พรุ่งนี้พี่ออฟยังอยู่พรุ่งนี้พรุ่งนี้ออฟกับพรเพชรยังอยู่อีกวันหนึ่ง
อืมอยู่ อ่าอ่าอ่า
จ้างยี่สิบบาทเนี่ยจ้างยี่สิบเนี่ยจะออกมาฉากหนึ่งเนี่ย
มันไม่ได้ไม่ได้จ้างอะไรเลยนะบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ออกไปเอง
งาน
ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับแล้วก็ฝากทุกคนนะครับช่วยสนับสนุนด้วยครับในไลฟ์สดคืนนี้ถ้าชื่นชอบก็ไปกดแชร์แล้วก็ไปอัดคลิปให้เป็นไวรัลกันนะครับในเรื่องนี้วันนี้ศิลปินทุกคนเต็มตั้งใจทำการแสดงเต็มร้อยมากๆนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงด้วยนะครับ
แล้วก็ แล้วก็มีฉากหนึ่งนอกจากฉากมันพี่นุ่นเจอพี่แนทแล้วอะฉากฉากอารมณ์ของพี่นุ่นที่แบบตอนป้าออยคุยอะ
ครับ
โหมันถึงมากวันนี้ขนลุกไหมวันนี้
อ่าวันนี้วันนี้วันนี้ก็ดูอยู่ก็ก็ร้องไห้อยู่เหมือนกันมันน้ำตาซึมๆเพราะว่าเราต้องสร้าง feel บ่อยแล้ววันนี้ไม่ต้องสร้างเลยเพราะว่า วันนี้ feel ดีมากวันนี้วันนี้ feel มันมาโตได้ใจมาก
สุดเลย
ใช่ครับแล้วนานเล่นทีสนุกดี
ทึ่งไหมทึ่งทึ่งกับเพื่อนเราไหม
อืม
ทึ่งเขาวันนี้ทึ่งหลายอย่างเลยวันนี้ทึ่งที่ยกไม่ขึ้นด้วยปกติจะยกขึ้นตลอดวันนี้ทึ่งที่ยกไม่ขึ้นด้วย
อ่ะถามพรุ่งนี้หน่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้หน่อย
ขอบคุณมากๆครับผมพรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้เจอกันนะครับ
อยุธยามันอยู่ตรงไหนเนี่ย
ชาวอยุธยาเดี๋ยวต้องรอดูว่าตรงไหนนะครับแล้วเดี๋ยวอาจจะปักหมุดให้ทางหน้าเพจนะครับผม
อ๋อเออดีดีดีปักหมุดนะเพจ
ทุกคนก็ไปตามนั้นนะครับผม
อ่าอ่าโอเค
ขอบคุณทุกคนมากขอบคุณช่องด้วยครับขอบคุณครับ
อ้าวมันครับอ้าวมีเอฟ ซี รอถ่ายรูป
ขอบคุณครับผมอ่ะเอาเอาไปอีกชิ้นนึงพี่เอา
อ่า
อ่ามี เอฟ ซี ถ่ายรูปนะ
นี่
อ่ามาน้องถ่ายรูป
เอกก็เอานี่มาให้นะโดนัทแต่ว่าโยขอ
เอาเอาไฟให้เอา
วันเกิดเหรอ
สัมภาษณ์พระเอกก่อนแล้วค่อย
พรุ่งนี้หนูสอบใช่ไหมพี่ขอให้หนูเอ่อตั้งใจนะครับในการอ่านหนังสือแล้วก็ในการสอบนะครับผมขอให้ได้ที่หนึ่งนะครับ ในทุกวิชานะครับเกรดสี่เต็มที่ไม่ต้องแก้ตัวในทุกวิชาแต่ที่สำคัญต้องอ่านหนังสือด้วยห้ามลอกเพื่อนนะจ๊ะ
เดี๋ยวพระเอกแล้วก็หวังว่าทุกคนจะ สนุกวันนี้แล้วก็
อ่าขอบคุณนะครับนี่ดีใจนะได้ภาพแล้วขอบคุณครับ